แล้วมึงเป็นควยอะไรล่ะฮะมึงเป็นควยอะไรล่ะฮะ
เออพี่นุเปิดอะไร เอา
เดี๋ยว
หลังๆ
ดิเอาดิ
เตยต้องมีอาเคนบอมนะเนี่ย
ไม่นับถือกูแล้วหลังๆมาเนี่ยไอ้สัตว์
เปิดมาก็ด่าเลย
กูฟังวันมิวก็ได้ว่าเหี้ยขอโทษ
เพลงอะไรพี่วันมิวเพลงผมไม่ดีดีกว่านะ
กูใส่หูฟังแล้วกูใส่บลูทูธแล้วไม่ต้องคุยกับพวกมึงแล้ว
อย่างนั้นไม่ฟังเหี้ย
อย่าออโต้อย่าออโต้
กี้ให้คุยอะไรกูวะว่า
นนบอกว่าเมื่อกี้นนถามว่าจะให้นนไปเข้าไหมก็ไม่ตอบเหี้ยอะไรเลย
โอ้วันมิวเข้าสิงกูอยู่ไม่ต่อละ
วันมิวเปิดฟังเพลงอะไรฟังเพลงอะไรอยู่
ปั่นพี่ปอน
ล็อกเลย
ฟังอะไรดู First Day Out School
เอ้า
คืออะไรอะ พี่หนูไม่เคยเล่นหอย
กดยกเลิกทำไม
มันยกเลิกได้เหรอ
ได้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 
เรียบร้อยจ้า
เลิกได้เลย
หนูไม่รู้หนูขอโทษ
เอาแล้ว
แล้วหนูจะกดรัวๆทำไม
มันไม่ยกเลิกนี่นะ
มันยกเลิกนานแล้วหนู
มันปรับมายกเลิกนานแล้ว
ตั้งแต่แพทมาแล้ว
แต่หนูไม่เคยเล่นไง ตั้งแต่
นั่นไง
หนูเล่นแต่แบบกบดิสเล
พี่นุผมกำลังมา พี่
โอ้ความจริงได้เฟิร์สบัตรแล้วนะ
จะต่อยเปล่า
พี่
เอ้า
อดี
ไม่ต่อย
ขอโทษ
ขึ้นบนนะ
พี่นุตายหาไปแล้ว
โดนเอาพี่นุ
พี่นุตายหาไปแล้ว
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
รุ่นจริงบนอะ
อย่าแจกดิแบกไม่ไหว
มันตัดไปแล้วมันตัดไปแล้ว
เวลห้านนท์
มันตัดไปแล้วพี่มันตัดไปแล้วได้ยินกูปะเนี่ย
อย่าแจกดิพี่นุ
วอล์กเปล่า
อย่าแจกดิพี่นุ
ไม่รู้ว่ะ
ศัตรูหายไป
แบกไม่ไหว
น่าจะวอล์กอะ เออวอล์ก
กูว่าคุยคนเดียวละไม่ใช่ละ
เออมาคุยคนเดียว
กูว่าไม่ฟังเหี้ยเลยเนี่ย
มีอะไรพิมพ์นะ
มีอะไรพิมพ์
นั่น กูว่า
มีแต่พิมพ์นี่
โอ้ยโอ้ย
นี่แน่ พี่เป้เห็นบอกเป๊ะ
พิมพ์ไวมากมั้ง
เห็น
เอาได้นะ
เฮ้ยมันมีรองเท้าอ่ะ
จะล็อก
หาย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 
ล็อกล็อก
ได้ทำได้เลย
หายหาย
ได้ปอนตีตัน
กูว่า
สวย
ไอปอนต้องเล่นเป็นเอจีว่ะ
เอ้า
ต้องเล่นเป็นไฮบริดอะต้องเล่นเป็นเอจี
สายเสร็จ
ตายเฉย
มึงต้องเอติเอติจ๋าไปเลยวะ
ใช่ต้องเล่นเป็นนูไฟเบสชิ้นแรกด้วยเว้ยมันเจออดีนมึงจะเล่นแบบบาลานซ์ไม่ได้แล้ว
ใช่
เปิดไมค์แล้วเหรอพี่นุ
เปิดที่อะไรกูไม่ได้ปิดไอสัตว์
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลย
เพราะมึงต้องเล่นเอติจ๋า เปิร์กแยกล่างวันแค่นั้นแหละเปิร์กแยกล่าง
นนท์บอกว่าได้ปะ
มันตันไปแล้วที
ไม่ได้วะมัน
คืออะไรให้นนท์ไปเข้าใช่ไหมได้ได้นนท์
ไม่ต้อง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 
ศัตรูหายไป
รอด
ว่าเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ทำไม
จะไปลองเข้า
เลือดเยอะไป
โอ้ยคีบแตกแยะโอ้
อดีตมันเลือดเยอะไปวะ
ลองลอง ลองเออใช่มันเป็นสเต็งนี่แหละเป็นสเต็งแล้วอ่ะ
เล่นยากว่ะเหี้ย ถึกด้วย
ลองปะล่ะลองดูปะล่ะ
ไม่ตายเลือด900 สัตว์
เอ้ยลองทันเดอร์
เออแต่แม่งหกอ่ะมันหกอ่ะพี่ว่ากูไปนี่ตายคู่แน่
มันมีทันเดอร์ที่ไหนล่ะพี่
มี
มันไม่มี
มีเดี๋ยวมันผ่า
นนท์ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบได้นนท์
จับว่า
เฮ้ยตายวะเนี่ย
เอามาตันให้พี่ก็ได้มั้ง
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่เฮ้ยมันมาตัดรูงั้นได้ถ้างั้นตันไม่มีพี่ตันไม่มี
มาแล้ว เมื่อกี้โดนชาแมน
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ปอนทีเดียวเองพี่ปอน
สกิลสองไอ้นั่นใส่หัวกูแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
ดูดเลยล่ะเหยียบพื้นได้ล่ะเหยียบ
ดูดเลย
อยาก
พื้นเหยียบพื้น
ลอยละ
คิวสองทีนะ
ต้องให้กูตะโกนไอ้เหี้ย
เสียงเบาเดี๋ยวเบาเร่งไมค์แป๊บนึง
พี่ดับเบิลพี่โน้
ทำไมเสียงนุเบาวะ
เออเออ
แอคมันจะ PK แล้วแน่เลยกูว่าปะพี่เข้าป่ากันดีกว่า
คนไม่สำคัญ
พี่ปอนฝากซื้อ
ไปดิไปดิ
เฮ้ยนี่
มานะให้หน่อย
มา
โอ้โหให้แครี่ซื้อไปให้อะไรหนูเนี่ย
ออกเขาหน่อยดิไม่ทันนะไม่ทันนะ
ออกแล้ว
แม่งเอ้ยลาก
ได้น่ะ
คันคอกูคือสัตว์ มีวอร์ดแหละวิ่งมารับเอง
ไปฆ่าแบบล่าว่ะล่าว่ะเฮ้ยพี่มันไม่รู้ว่าไม่รู้มีเปล่าเรียบร้อยตายลง
เติมอะไรอยู่แลนเวน
ตันไม่พอว่ะ
กูวับ
แลนเวน
กูวับ
พี่พี่
กำลังวิ่ง
เออได้อยู่
อันติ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 นนท์อันติ
กำลัง
ไม่มีไม่มีไม่พอไม่พอ
วิ่งกำลังวิ่งเราวิ่งกำลังวิ่งกำลัง
พี่
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมามาเนี่ยมานาเอามานา
ตีไปบอลตีไป
เหี้ยกูนึกว่าคุยกับกูแม่กูล่างไอ้สัตว์เอ้ย
เออกูนึกว่าคุยกับกูไอ้เหี้ย
ล่างนะ
ที่ข้างล่างก็คุย
เออ
บอลได้ได้ได้มันปั๊มคน
เหี้ยรู้
เอา
ล่างของเธอวะน่ะ
ด้วยนะว่ากูเนี่ยไอ้เหี้ยมีวอร์ดแน่
เลย
พี่ผมบล็อก
วิ่งมาเร็ว
ๆได้เหรอวะ
โยนจ้าด
กำลังไปกำลังไป
ร่อนตายพี่เอาเราดีลีนต่อ
สามตีสตันให้เพื่อนเขาดิ
เออ
เออ
ดีลีนหลังดีลีนหลัง
เออเออ
เรียบร้อยขนแตก
ไอ้สัตว์
เออกูได้แตก
ออกดิ
เอ้า ขอไอทิศหน่อย
ค่อยๆต่อ
ดีให้ตาย
ขอไอทิศหน่อยขอไอทิศหน่อย
เออ
บาทาล่อมือแหกซองแตกกันไปเลย
ขอไอทิศหน่อย
กูเฟี้ยวเลยเหี้ย
วิ่งช้าก็บอกอยู่วิ่งช้า
มึงโกดมามึงวิ่งเร็วแล้วมึงก็เปิร์กไปดิ
พี่ก็จะทำอะไร
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ทีนี้กูไม่น่าพาพี่มาเลยกูไม่น่าเล่นเลยกูน่านอนว่ะ
ถามจริง
ไอ้เหี้ยคนเล่นแครี่อย่างกูกับ
กูไม่น่ารับสายกูไม่น่าทักกูไม่น่าอ่านแชทแล้วก็ไม่น่าตอบด้วยเว้ยจริงๆอ่ะกูควรนอน
เฮ้ยพี่ เตยไปทาง
กูก็แบบ
แม่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ล็อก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 
เห็นแล้ว
น่าตัดสินใจไม่เล่นแม่งไปเลย
เดียวเดียวพี่ครับ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ตีสู้ไปเลยหนียังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละโค้ชมาร์ทมึงอ่ะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปกูล้อมล้อมล้อม
โอ้ยสัตว์ครึ่งวัน
เอ้า
ฮัล
ไอ้เหี้ย
เตย
โหลที่อะไรเนี่ยโอ้ย
กว่าจะ skill หนึ่ง skill สามให้หน่อยดิ
หนูไปแล้วเราสวย
ผลแตกดีหน้าแต่ลงอีก
ร้อยแต่ลองกู
ว่าไม่มีวะ
กูดาวอยู่เอ้ยไม่ใช่ยังไม่เกิด
โดนได้อะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมันก็เกินไป
กูได้ยินในปอนเฮ้อ
สโลว์
เนี่ยอะ
ไอ้ผมไม่มี
อะไรอะไร
เฮ้ยกลางกลางกิ้งกิ้งได้ไหมกิ้งเลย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 
บึ้มนะ
เดี๋ยววาร์ปเดี๋ยววาร์ปเดี๋ยววาร์ป
กิ้งเลย
ไม่มีบึ้มยิงน้ำตัดบิงมัน สวยพี่แต่ไม่มีบึ้ม
วอนเตโดนตัดแล้วนะ
เอ้ยอยากได้ขอได้ไหม
เสียงใครจูบนี่อะไรวะ
เฟก
ไอ้จุ๋ยอะไร
เออไอ้สัตว์ถูกอยู่นั่นแหละ
เฟลเอฟเฟกเขาเยอะไอ้แม่อะใส่เอฟเฟกให้เองเลยบางทีอะ
เย็ด
เออเสียง
ซื้อเกิด
ซื้อเกิดซื้อเกิดเลยซื้อเกิด
ขำเขาอะได้อะ
ปล่อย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 
ซื้อเกิดซื้อเกิดจริงๆซื้อเกิด
บล็อกบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกบล็อกบล็อก เฮ้ย
ไม่ตายแต่ลงชิบหาย
แมน <laughs>
ตายหมดดิ
ป๊อกเด้งสองดอกแม่เจ้าลูกหมูสามตัว
โคตรสุด
เรียบร้อยลูกหมูสามตัว
อย่างมึงแดกผลปีศาจอะไรเข้าไปวะเนี่ยฮะ
มันบิงแน่ไอ้เหี้ยทำมาสแมกดาวเขา
นี่วิ่งไม่ได้แล้วเรียบร้อยมึงผลปีศาจ
นี่อ่ะ
โอเคงั้นพี่
ก็ได้
เตยขึ้นอะไรอะดาฟ้าเหรอ
เออเจริญ
ไม่ใช่ค่ะ ขึ้น
โอเคงั้นพี่เดี๋ยว
เรียบร้อย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
พี่ขึ้นกระดาฟ้า เพราะมันกายภาพหมดพี่ไม่รู้พอฉัน
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
แฮร์รี่กูแตกแล้ว
เทสมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
มีฝืนขึ้นกระถาฟ้าเลยเนี่ยไม่ออกจอเวท
เอาเลยเน้นทำจังหวะไปเลย
ลองตั้ง ฮีโร่เป็นอย่างเงี้ย
ผมเอาจอเวทแล้วกันงั้นนะ
เออ
ดูก่อนดูก่อน
อยากเล่นบนสักอีกสักรอบอ่ะ
รอจับบนก่อน
มีคนเล่นปะเล่นปะ
ได้นะมี
มี
แม่งไอพีแม่งเอส
ลุมเตียดินก่อนเตียดินก่อน
เอาอันนี้ก่อนดีกว่า ต้องขนแตกตายดีปะ
พี่เอาดอนออกมาแล้วพี่เอาดอนออกมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ป๊อกเด้งสองดอก
เอาตรงนี้เคลียร์ก่อน นี่เดี๋ยวตายกันหมด
แต่เมื่อกี้ขนแตกตายไอ้เหี้ย
ได้อยู่
ฮัลโหลเฮีย
เฮียวิ่งอย่างไวเลยสัตว์
เปิดเวลสามเลยปะลบตัวเอง
เอาเลย
ดูแซนนะพี่
แอนลงเออ
ใครลงพี่เป้เหรอ
อยู่ ว้าวว้าวกลับมา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บอลมาเล่นมาตีแซนให้ทีตีสตันมัน
ปิดไปไหมน่ะ
ตีเออ
ล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ได้มานาหมด
หมด
เปิร์กลบเปิร์กลบเปิร์กลบ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ไม่ต้องลบ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วไม่รู้ว่าพี่กระทาฟ้าไหม
ที่ทำ ปิดให้หมดเลยนะผมจะขึ้นเรียนติดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยวทำเรียนติแมทเมดฮะ
เติมสะท้อนมาไป
ที่64
รู้แล้วพ่อ
เติมกับสะท้อนมา
เรียกกูลุงเรียกนมแล้วพ่อจะไปดิ แล้วพี่เป้เรียก
บอลน้อง
ไปก่อน
ไงอะ
พี่
เรียกอาเป้ปะฮะ
เออเป้ฟ้า
อ่า
มาดิมาดิมาดิ
แล้ว
เอาดิจ้าดิจ้าดิจ้าดิ
เออ พี่กำลังจะขึ้นโนเนี่ย
ได้ใช่ไหม
นนตัน
ตามไม่ให้ตามไม่ให้ตามไม่ให้
เอาต่อ
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องสองถุงฉีด
<laughs> มาคนเดียว
อรุณไงนะ
คือชอบพี่เปียหัวเราะ
บอกว่าของเชื่อพี่เป้
ฮะอะไรนะ
พี่เป้เขาแบบนี้อยู่แล้วกู
ชอบเสียงพี่เป้
แกหัวเราะ
กับพี่นุ่นชิน
กูอยากจะบอกไว้ว่ากูอัดเอาเสียงแม่งไปทำเป็นเอฟเฟกต์เว้ย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เออกูทำเป็น
หัวเราะ
เฮ้ย
เสียง
อร่อยจัดอ่ะ
เอาจริงๆเหรอ
กูบอกเลย
เสียงหัวเราะไอ
ไม่ก็ตั้งแต่ตอนนั้น
เสียงฮาโลวีน
เตยขอพี่นนท์มา
แล้วเว้ย
มีจริงเหรอ
สาวเตยก็
เออ
มีจริง
เอาไปใส่เว้ย
อันนี้คือไม่ได้
หาทั่ว
แกล้งกูเล่นใช่ไหม
เสียงแบบหัวหัวเราะอะไรพี่เอาไปใส่
จริง
sound effect
ไม่ได้ไปดูเลยไม่ได้ไปดูเลยว่ามึงเอาไปใส่อะไรบ้างเนี่ย
ลืมไปแล้วว่าเคยมีเว้ยแต่มีอยู่
มี
ไม่เตยขอซาวพี่นนท์มาเตยก็เอาไปใส่เสียงขับพี่เป้
อยู่มีอยู่ เออ เนี่ยพี่เขียนไว้ว่าเสียงขำพี่เป้อะ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
จับไหม
ไม่ดีอะบอล
เอาพี่นุ้ไม่อยู่
ไม่รู้อยู่นู่น
อย่าไปบล็อกคีปต่อเตย
ร้อย
ต๊อดเลย
แต่ เสียงไปหมดแล้ว
โอเคนี่แบบ
มันก็เข้าดิสมาง่วงไอสัตว์เข้ามาให้กูฟังเสียงโกนกูละเพลียจิต โอ้ทำเหี้ยอะไรวะ
เรียกว่าเนี่ย
กูหลับพอดีปะล่ะกูเข้ามาจะฟังพวกมึงคุยกันสักพักกูก็ไปแล้ว
ช่วง ตี 5ตี 4เริ่มมีเสียงเคาะแคกเคาะแคกแล้วอะไรแม่งวะ
ตื่นตื่น
ไปข้างบนว่ะ
เฮ้ยดิเจน
เตยมีใครมาวะเนี่ยข้างบนจะบึ้ม
ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลยสองคนดูดไปเลยก็ได้
กูดาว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 
บึ้มได้บึ้ม บึ้มได้บึ้มไปเลย
ดูดไปเลยนนท์ คนเดียวก็ได้นะเว้ย
เออ
เอา
ไปไป
ได้
ได้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วไม่ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร carry มันตาย
ขึ้นบนไปขึ้นบนไป
ยืนฟาร์มโง่ๆเลย
600
เหมือน carry กูเลย
ได้เยอะได้ อะไร
มึงขาย
แต่เนี้ยไม่มีกระถาฟ้า ได้อยู่
เราจะดันต่อหรือกลับ
ต่อเลยยาวเลยให้พี่เป้อยู่หลังๆไว้
ยาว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 
ไอพี่เป้ถ้ามันลงพี่ดูดไปเลยนะ
เออ
ถ้าลงค่าเฉพาะพี่คนเดียวหรือว่าลงตัดพี่ดูดแม่งไปเลย
นะลงยัง
มาเดี๋ยว
ไม่ลงไม่ลงมันเช็ค
อ่ะงั้นขึ้นเลย
ขึ้นเลย เราไวกว่า
ปอนเอา double ไปก่อนซะไอ้เหี้ยไม่ได้วะไอ้เหี้ยให้ double ปุ๊บแต่แม่งโดนแอคคอร์เดี๋ยวตายหายเองอยู่ดีอะไม่เอาไม่เอา
เออยิงน้ำไป ยิงน้ำไป
กูงัดเอง
โอ้ไม่นะไม่มัน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ตัวจริงอยู่นี่
มัน warp แล้ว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 
อะดรีนาลีน
ตีบ้านไปตีบ้านไปมาหมดแล้ว
ดีบ้านไปดีบ้านไปปอนดีบ้านไป
ตีไม่ได้
พี่เป้ต้องดูดพี่เป้อ่ะไอ้เหี้ยอันตีว่อแล้วอันตีว่อแล้ว
เฮ้ย
เออมันตีว่าเอ้ยแอคเข้าผมว่ะ
อันตีว่อแล้ว อ่ะต่อให้ต่อให้
เฮ้ยข้างหลังอะไรน่ะ
โดนแอคเข้า บิงไม่ได้นะบิงไม่ได้นะฟอร์มโดนไล่ปะนะ
มันไม่กล้าเข้าเหมือนกัน
ปอนโดนป่ะแฮร์รี่โดนป่ะ
ได้อยู่ได้ไหมนะบอล
เรากูดูดไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหได้
ได้อยู่ แครี่โดนเตยเมื่อกี้
เอาได้ดิตันได้หน่อยดิ
ไม่มีตามไปแล้ว
ใครตันเบา
มีแค่นี้เลย
ลุงตันเบาลุง
แล้ว
สิ่ง
ลบนี่
อัพแล้ว
ก่อสร้าง
ตัวเองได้
อัพแล้ว
นี้
เฮ้ย
เล่นป่ะมีใครเล่นป่ะ
อ้าวโดน
เอาปะล่ะ
มากูให้มึงเลย
เฮ้ยลงผมปะ
แต่
แท็บเล็ตออกได้ป่ะ
บึ้มแม่งเลยเฮียอยากบึ้มไม่รอดหรอก ขอสักขวดสักทีที่หน้า
ไป
กองกำลังมาได้อยู่
อ้าวไม่ไปสักทีอ่ะ
ลบสะท้อนมันล่าแม่งเลยบอล
เก็บ เอ้ยไปกิ้งอะไรไถ่ชาแมนน่ะโลก
อ้าวพ่อมันไม่ได้ไอ้ลุงนี่หว่า
ตาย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 ดอนดอนดอนตีได้อยู่มั้ง
ดีเลยดอนน่ะ ตีแบบไอ้เคียแม่งกิ้งไม่รู้คนหนุนเลยสัตว์
กิ้งออกไอสัตว์นะ
ความล่างก็ได้บนก็ได้
อย่าเผลอกดแยกล่างนะ
เก็บไปเลยนะ
ผมเข้าให้ก่อนนะถ้าผมตายเดี๋ยวผมยอมเสียให้
แซมมีติแซมมีติ
ตายไปบอล
ถ้าผมรวบไป3ตัวเงี้ยพี่เป้ดูดต่อนะ
เนี่ยบอลมึงมีคองเนี่ย
แซมคาราฟ้านะแซมคาราฟ้า
มีคองในบอลเซตแรกเนี่ยมึงแปลงสารยืน
แซมคาราฟ้าแซม
ตาม
โง่ๆเลย
คาราฟ้าแซมคา
พี่ขอยืนห่าง
เออกูรู้ตั้งนานแล้วไอสัตว์เมื่อ
ราฟ้า
ใส่คาถาฟ้าเหี้ยอะไรมึงแหกตาดูตังค์ไหมเนี่ย
กี้มันลงใส่กู หือ มันบอกแสงกระทาฟ้าพี่อะหูเหี้ยอะไร
ใส่กระดาษฟ้า
พี่นึกว่าหูเหี้ยอะไร
มันบอกว่าไข่กระทาฟ้าไม่ใช่เหรอ
<laughs> แตงกระทาฟ้า
บอกว่าแสงกระทาฟ้า
อ๋อแซนกระทาฟ้า
เออ ยืนตีแรกเลยมั้ย
อีดอนเล่นๆไปเลยก็ได้นะไอ้เหี้ยแยกล่างกูเฉยเลยสัตว์
มึงกดแยกล่างไหม
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันเสียดับเบิลไอ้เหี้ย
มึงมีเบิลอะมึง
หากูไม่เจอ
บึ้มไปเลยก็ได้
ออกมาแล้ว
เหี้ยมึงดูดิ
ไปดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ดีไปปอนดีไป
อ่ะกูใส่หนูให้ใส่หนูให้แล้ว
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพ
ตีแรกตีแรก
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
อ่ะรีเวลาให้แล้วหนู
ปอนไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เต็มบาทาล่อมือแหกสองแตกกันไปเลย
Kiss my ass.
นิ้วจากสวรรค์
Give up already.
ดีนะยกโดนตัวถึงหน้าเมฆ ทีนี้มึงขายโกดมา ที่อะไรวะน้า ลงกูเฉยเลย
เอา
ไม่มี
โอ้
เอา
มาสกิล
ยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ไม่มีตังค์พอซื้อเกิดเตยเข้าเตย
แย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้า
เอ้ย
มาแล้วปอมมาทำเหี้ยอะไรมา
กูบวกกับอะดรีนาลีน
คำนี้ได้ยิน
Too
เท่าไหร่ก็เจ็บ
เป้กู
easy.
ทุกที
ดูดแบบดูดไม้เน่าแล้วมั้งไอ้เหี้ย นั่งดูดหัวไม้ไอ้สัตว์
คนที่อะไรว่างนั่งดูดหูใหม่เฮียโรคจิตที่หาย
ไอ้เหี้ยไมค์กูไม่ได้หัวเล็กๆกูดูดได้กูเกินไปละ
เหี้ยไม่รู้ไอ้สัตว์
<laughs>
เนี่ยไอ้เหี้ยสายตาเอฟเฟกต์เองพี่นุพี่เป้กูอะ ไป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 ขึ้นขึ้น
กูโคตรชอบ
ปอนไม่เคยเล่นกับกูเหรอวะ
เออปอไม่เคย
เขามีพรสวรรค์ว่ะ
คือผมพี่นุชินแล้วไอ้เหี้ย
หนูว่าครั้งแรกเลยว่าที่เล่นกับพี่เป้
กูชอบ
พี่เป้เนี่ยมีทุกอย่างอะไอ้เหี้ย
ก็รู้เลยว่าแบบเขามีพรสวรรค์
นี่จะเล่นเสียงฮาโลวีนด้วยนะหัวเราะตามหลังด้วยไอ้เหี้ยเสียงฮาโลวีนเนี่ยกูจำได้มั่นเลย แบบว้าเหี้ยอะไรตามเลย
เหี้ยมัน
ทำอะไรก่อนเนี่ย
ไอ้ดีๆไม่มีไอ้สัส
แม็กเกิดอดีเกิด
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย
เป้กู damage เยอะจัดเลย
ดีอ่ะ
เป้ skill สามเผามันเอออย่างแรงอย่างแรง
เอาดีไม่มีคำตอบเลยเหี้ยกูออกไลฟ์
อ้าว ไม่มีคนตามเหรอ
ไปหนึ่งไปหนึ่งวิงโบอ่ะ มึงซื้อเพิ่มมาทำเหี้ยสองอันมึงไม่ได้ทำคลิปไม่ต้องออก
เฮ้ย
กูจะดูด
อ๋อดูก่อนดูไปก่อน
อะไร
มึงก็ดูดสามอันไปเลยเดี๋ยวเอาดูดเลือดเก็บ
เงินไม่
ตีไปเลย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 
เออให้ตันพอดีป่ะ
ตีไปเลยตีไปเลย
หวดอยู่หวดอยู่หวดอยู่
ไอ้อย่างที่มีบนโลกอะตะกี้อะ
ตีไปปอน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 
สองถุงซัดเต็มบาทาล่อมือแหกซอกแตกสงสัยแม่งมีองรีเป็นไอดอล
เออเออเออ กด perk กด perk เออเออเออเรียบร้อย
เน้น
ที่บ้านที่บ้านที่บ้าน
อะยังไงอะยังไงอะยังไงอะ
ปอนวิ่งไปกด skill 3นูไฟเบสใส่มันก็ได้ปอนเอ้ยเออตีไป
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คุณไม่ไกล
ดูดดูด
เตะออกไป
โดนดูดดูด
อวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมา
เตะออกไป
ไอ้เหี้ยลอย
มันเข้ามา
มึงเตะมันก็มาใหม่วะ
เอ้า
มันจริงเหรอวะบอลตีไป
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยัง
ตี ด้วยทิ้งมา
ไปดิไปดิไป
กดไลค์
มันก็มันมึงว่าตีให้สุดดิไอ้เหี้ยด้านเนี้ย
ตีตีตี ตีเนี่ย
เอ้าตีไป
โอ้ ออกเกมแล้วเย็ดแม่กูไปละ
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
ตอนที่เอา พี่ดูออกเกมพี่ดูกูเล่นต่อให้กูเล่นต่อให้
โยนโยนโยน
ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างนะฮะ
เออ
กูจะ
2 ถุงฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมา
ไม่ปอด
เอาไอ้ที่นี่
ไอ้เหี้ยปอด กูไม่รู้จะด่ายังไงเลยเนี่ย
อย่าให้มันเล่นแครี่อีกนะสัตว์จำเป็นไม่จำเป็นก็อย่าให้มันจับนะเหี้ยแม่งกูปวดหัวว่ะ
นี่ ก็จะตายห่า
กูแค้นอะดรีนาลีนอะ